สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัย ชัยพาโชค วันนี้นะครับเราก็มาที่วัดนะครับหลวงปู่ก้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็อนุโมทนาบุญกับคุณนันทนาและคุณประทีปนะครับ ที่มาร่วมทำบุญกับหลวงตานะครับนะทำระเบียงนะครับรอบๆหอพระใหญ่นะครับ คุณนันทนาก็ร่วมอนุโมทนาบุญมา 2,000 นะครับ คุณนันทนา 2,000 บาท แล้วก็คุณประทีป 1,500 บาทนะครับ รวมของคุณนันทนาและคุณประทีปนะครับสองท่าน 3,500 บาทนะครับ ที่มาร่วมบุญกับหลวงตานะครับ หรือหลวงปู่นะครับ ก็ทำระเบียงรอบหอพระใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะนำปัจจัยก้อนนี้ไปถวายก่อนนะครับนะตอนนี้ก็ดูก่อนนะครับว่าหลวงตาอยู่ไหนนะครับ เพราะว่าท่านน่าจะภาวนาอยู่น่าจะออกมาแล้ว เพราะว่าบ่าย 2แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปถวายปัจจัยให้กับหลวงตาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ FC ได้ดูด้วยนะครับว่าตรงระเบียงนะครับเป็นยังไงถึงไหนแล้วนะครับเมื่อวานหลวงตาไปกิจนิมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ก็มาถึงวัดแล้วนะครับนะมาถึงวัดแล้วรอดูก่อนว่าหลวงตาอยู่ไหนนะครับนะคุณนันทนานะครับ คุณนันทนา 2,000 บาท แล้วก็คุณประทีป 1,500 บาทนะครับ รวมเป็นเงิน 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ ก็จะนำใส่ซองนะครับ แล้วก็จะถวายกับหลวงตานะครับนะเพราะว่าเป็นเงินที่ FC อนุโมทนาบุญมาแล้วนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของ FC คือร่วมทำนะครับระเบียงนะครับรอบองค์พระใหญ่นะครับนะเดี๋ยวผมจะไปเช็ครายละเอียดว่ายอดเงินนะครับทั้งหมดที่ FC โอนมานะครับ วันก่อนนู้น 2,000 นะครับ วันก่อนนู้น 2,000 แล้ววันเมื่อวานนี้อีกนะครับ อีก 2 ท่านนะครับ วันก่อนนู้นอีก 2 ท่าน วันแรกเลย 5,000 2 ท่าน 5,000 แล้วก็วันนี้อีก 2 ท่านก็อีก 3,500 รวมเป็นทั้งหมดนะครับ 4 ท่าน 8,500 แล้วนะครับ ก็จะไปถามหลวงตาว่ายอดนี้พอหรือยังถ้าพอกับการที่จะทำก็จะปิดนะครับนะเดี๋ยวจะเดินหาหลวงตาก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงองค์ปู่แล้วนะครับนะยอดที่ FC โอนมานะครับของคุณนันทนานะครับคุณนันทนา 2,000 แล้วก็คุณประทีป 1,500 นะครับสองท่านรวมเป็น 3,500 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเงินที่ FC ร่วมมา 3,500 นะครับก็จะใส่ซองแล้วก็ถวายหลวงตานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็ถวายหลวงตาเลย นะครับ ได้หลวงตาครับ
ผู้ใจบุญ
ครับสาธุ
อยู่ดีมีแรงที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ลูกแพ้พญาคาดวัวคายังมีเบียดเบียนเพิ่นขอให้เพิ่นรับรวยๆสาธุขอให้เพิ่น
สาธุ
อยู่ดีมีแรง
นะครับ วันนี้ก็ เห็นบอกว่าช่างยังไม่ได้ ลงมาวันนี้เขาประชุม ไม่หลวงตาวันนี้ช่างเขามีประชุมก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้
เออขอบคุณ
นะครับพรุ่งนี้ก็ทีมช่างมาวันนี้เขาก็มาเช็คอุปกรณ์เช็คเหล็กเช็คแผ่นเหล็กเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ FC ดูนะครับในเงินก็ถวายหลวงตาเรียบร้อยแล้ววันนี้ช่างเขาก็มาเช็คอุปกรณ์แล้วนะครับนี่เหล็ก นะครับเป็นเหล็กมาแล้วนะครับเมทัลชีตมาแล้วนะครับเสาที่หลวงตาสั่งมาก่อนหน้านี้ นะครับนะแล้วก็ทีมช่างเขากำลังจะทำการรื้อตรงนู้นเห็นไหมครับนะข้างบนนู้นนะครับวันนี้ช่างติดประชุม นะครับ นี่ที่ทำระเบียงรอบๆฐานพระใหญ่นะครับที่เป็นโครงสังกะสีที่เป็นไม้ยูคานะครับแล้วก็เป็นสังกะสีจะรื้อออก นะครับก็จะทำเป็นระเบียงก่อนนะครับส่วนอย่างอื่นก็เดี๋ยวดู หลวงตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เห็นของที่สั่งมานะครับก็อนุโมทนาบุญเด้อหลวงตาสาธุนะครับก็ FC นะครับคุณนันทนากับคุณประทีปนะครับแล้วก็ FC ก่อนหน้านี้อีกก็อีก2ท่านนะครับก็อนุโมทนาบุญนะครับปัจจัยที่ท่านร่วมมานี่ก็มาถึงหลวงตาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่งให้หลวงตาเรียบร้อย นะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับส่วน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาคุยรายละเอียดกับช่างอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ยอดปัจจัยที่ FC โอนมาเนี่ยทำระเบียงเนี่ยมันพอหรือยังนะครับถ้ายอดเงินที่โอนมาแล้วมันทำระเบียงพอนะครับก็จะปิดก่อนนะครับแล้วหลวงตาจะทำตรงไหนต่อก็เดี๋ยวค่อยแจ้ง FC อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะหลวงตาจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับจะไม่ได้นั้นเท่าไหร่ นะครับก็จะเน้นแค่ระเบียงรอบฐานพระใหญ่ก่อน นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตให้ FC ได้ดูกัน นะครับ นี่นะครับนะทีมช่างเขาก็ได้เข้ามาแล้วนะครับเข้ามา ดูเหล็กนี่ครับเขาจะตอกเหล็กที่จะยึดโครงไว้ก่อน นะครับเพราะว่าเสาไม้ยูคามันปลวกมันกินข้างล่างแล้ว นะครับทีนี้ระเบียงตรงนี้ที่ผมพูดถึงนะครับนี่ เห็นไหมครับ ระเบียงตั้งแต่เสาต้นนี้นะ นะครับเขาช่างเขาจะวิ่งยาวมาเลย วิ่งยาวมาจนสุดตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้ได้พูดคุยกันกับหลวงตากับรายละเอียดนะครับว่า หนึ่งชุดน่ะ เหล็กเส้นหนึ่งมันยาว6เมตรนะครับเหล็กเส้นหนึ่งเนี่ยมันยาว6เมตรก็จะมีเหล็กเส้นพูดง่ายๆว่าทั้งเหล็กทั้งแผ่นเมทัลชีตน่ะเฉพาะค่าของเนี่ย นะครับ6เมตรต่อ 5,000 บาท นะครับร้านที่มาส่งอุปกรณ์ก็เป็นร้าน เจ๊นงกุดเรือคำนะครับแต่ FC ก็สอบถามร้านเจ๊นงได้ว่า ราคาเหล็กที่ผมพูดถึงที่หลวงตาสั่งมาเนี่ยมันตก 5,000 ประมาณ 5,300 ถึง 5,500 นะครับ ประมาณ 5,300 บาทถึง 5,500 บาทต่อ 6 เมตรก็จะมีเหล็ก6นะก็จะมีเหล็กมีเสาปูน3ต้นนะครับแล้วก็เหล็กเนี่ย6เมตรนะครับที่กองอยู่นู่นน่ะแล้วก็แผ่นเมทัลชีตนะครับนะเฉพาะค่าของเนี่ย เขาเรียกว่าล็อกหนึ่งอ่ะประมาณ 5,300 นะครับก็ทำตั้งแต่เสานู้นนะครับยาวมาสุดตรงนี้แหละเป็นเสาปูนแล้วก็จากเสาเนี่ยยาวไปสุดตรงเสาใหญ่นู้นนะครับนะก็คือระเบียงรอบ องค์พระใหญ่ นะครับนู่นนะพระใหญ่อยู่นู่นนะครับเห็นไหมครับข้างบนนู่นนะที่หลวงตาทำตรงนี้เพราะว่าเวลาฝนตกลงมาเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น ช่องหน้าต่างนะครับเป็นช่องหน้าต่างซึ่งหลวงตายังไม่ได้ มีปัจจัยมาทำหน้าต่างใส่เพื่อกันฝนก็เลยจะทำระเบียงให้ก่อน นะทำระเบียงใส่ไว้ก่อน นะเพราะว่าเวลาฝนตกลงมาหนึ่งมันก็จะฝนก็จะไม่สาดไปโดนรูปหล่อหลวงปู่ที่อยู่ข้างใน นะครับนะจะมีรูปหลวงปู่อยู่2องค์เห็นไหมฮะ นะครับ นี่ ก็เลยให้ FC ดูนี่ครับรูปหลวงปู่เห็นไหม นะครับรูปหลวงปู่นะครับนี่ นะเพราะฝนมันจะสาดหลวงตาก็เลยบอกว่า ก็ ถ้าทำระเบียงเสร็จก็คือ เบรกไว้ก่อนหลวงตาว่าอย่างนี้นะครับถ้าทำระเบียงรอบๆนะ ทำระเบียงรอบๆเสร็จก็เบรกไว้ก่อนหลวงตาว่านะครับนะ เดี๋ยวให้หลวงตา พร้อมนะครับหรือถ้าจะทำอะไรเพิ่ม เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่อยๆหลวงตาว่าแต่ว่ายังตอนนี้คือแค่ขอระเบียงอย่างเดียวหลวงตาบอกขอแค่ระเบียงอย่างเดียวส่วนตรงอื่นก็ยังไม่เท่าไหร่หลวงตาบอก นะครับ ก็หลวงตาก็อนุโมทนาบุญแล้วก็ให้พรกับFC ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมบุญมาก็พามา FC มาดู นะช่างก็เข้ามาแล้วก็ติดประชุมนะครับมาเมื่อเช้านี่ครับบันไดแล้วก็ตีเหล็กยึดโครงไว้นะครับวางตำแหน่งอะไรก่อน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงผมจะมารีวิวให้ FC ได้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วก็จะมาพูดคุยรายละเอียดกับช่าง นะครับแล้วก็ประมาณนี้ครับ FC นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ